สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา พบกับกิจกรรม โดมสร้างปัญญาของโรงเรียนวัดอารมณ์โพ อันนี้วันจันทร์ที่ 9 นะครับกิจกรรมในโดมสร้างปัญญาก็จะมีกิจกรรม ในช่วงพักกลางวันนะครับ ตั้งแต่จะมีทุกวันนะครับช่วงพักกลางวันของเด็กให้เด็กได้รีแลกซ์แล้วก็เราจะก่อนเข้าห้องเรียนเราก็จะ นำเด็ก นะครับมา เข้าที่โดมแห่งปัญญาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือกิจกรรมอย่างหลากหลายนะครับ วันนี้ก็ได้มาพูดเรื่อง
ค้นคว้าดูนะคะ ปลา นักเรียนเคยเห็นปลาแดดเดียวเป็นปลาอะไรนะ ปลาช่อนใช่ไหมคะ ปลานิล
ไข่เค็มคือนำไปทอดหรือนำไปต้มได้ มียำหรือนำไปยำได้ ทำเป็นไส้กรอกได้ ทำได้หลาย
สถาบันของไทยที่เราบูชา ชาติศาสน์กษัตริย์ผูกมัดด้วยจิตวิญญาณ จะลงรักษาประเพณีวัฒนธรรม